ดีจ้า มาเด้อมาเด้อมาเด้อสิพากินตำส้มมื้อเนี่ย เบิ่งโคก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  วันนี้เฮาสิมาตำใส่น้ำปู เอาใส่ไว้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้าน้ำปูผงชูรสน้ำตาลอยู่ในนี่แล้วเด้อจ้า ส่วนพริกเฮาก็โขลกไว้เรียบร้อยแล้วโขลกแช่น้ำปลาไว้เด้อจ้าเก็บไว้ได้เป็นปี เนี่ยปลาร้าก่อนจ้า ปลาร้า ปลาร้าแซ่บนัว จ้ะ ตำส้มตำส้มกัน ผมไม่มีอะไรมากจ้ะ ไหนเด้อ เบิ่งถาดตำส้มเฮาพี่น้องติดเครื่องไว้ บีน้ำปูก่อนเด้อจ้ะ บีน้ำปูให้มันแตกก่อน น้ำปูบ้านเฮานี่มันบ่ค่อยมีเนาะจ้ะมันมีทั้งภาคเหนือเนาะจ้ะเนาะ สร้างมาเป็นกระปุก นี่เฮาสิมาใส่พริกแล้วจ้ะเพราะว่าพริกเฮาบ่ต้องโขลกแล้วเพราะว่าเฮา โขลกเฮาปั่นไว้แล้วล่ะจ้ะผสมน้ำปลาไว้แล้วน้ำปลาก็อยู่ในนี่บ่เน่าเด้อจ้ะเก็บไว้เป็นปีพุ่นเด้อจ้ะ อ่ะเผ็ดตายบ่เรื่องเนาะบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะตำส้มจักหน่อยกัน เฮาสิเอาไปผัดเอาไปใส่แกงใส่หยังก็ได้เด้อจ้ะบ่ต้องมานั่งโขลกเด้อจ้ะ เพราะ อันนี้เฮาอยู่บ้านสั่นเทิงนะจ้ะเฮาเฮ็ดหยังเฮาก็ต้อง เกรงใจพวกอยู่ข้างล่างจ้ะ ใส่มะเขือเทศนะจ๊ะมะเขือเทศจ้ะ ให้เบิ่ง แล้วก็มะนาว แต่อ่อนมะนาวบ้านนี้เนาะหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ก็น้ำหลายหลายเนาะพี่น้อง บ้านเฮานี่สิ หายาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็พัฒนาแล้วแต่ว่า เพิ่นก็พัฒนาเพิ่นก็ เฮ็ดพันธุ์ที่มันมีแต่น้ำแล้วจ้ะ ผู้เฒ่าเพิ่นเห็นว่าบ่แซ่บบ่แซ่บคือเมืองนาวแป้น แซ่บบ่แซ่บบ่สนเนาะพี่น้องเนาะขอให้น้ำหลายเนาะ แต่มันก็นั่นได้คือเก่า เบิ่งสีสันจ้ะน้ำ น้ำแหล่น้ำดำปื้อๆอยู่จ้ะบ่แม่นหยังเด้อันน้ำปูจ้ะ มาเลย ใส่เส้นบักกอเฮา กินคนเดียวพี่น้อง ไม่เคยกินน้ำ สีสันพี่น้องเอ้ย ช่วงเก็บตัวจ้ะบ่มีปูเด้อจ้ะบ่มีปูบ่มีกุ้งสดมาใส่เด้อจ้ะบ่มีปูม้ามาใส่ ไปหาซื้อบ่ได้ เอาก็กินตามที่เฮามีนี่แหละจ้ะแต่ก็แซ่บคือเก่าละเบิ่งเฟิง โบ้ยตำเองแซ่บเองนะจ้ะซิมกันเด้อ อืม เห็นบ่พี่น้องปลาร้าเฮานัวแล้วนะ โอ้เผ็ดพี่น้องเอ้ย เบิ่ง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 สีสัน ปลาร้าเฮานัวแล้วเวลาเฮาต้มปลาร้าน่ะเฮาใส่เครื่องใส่หยังเรียบร้อยแล้วนะจ้ะ อืม มา ทำการกินเฮาเก็บไว้นี่ก่อน ได้เวลาลงมือแล้ว พี่น้องมาเบิง มาเด้อ มีแหนมพร้อม อันนี้ ผักผักเสียนลวกจ้ะขมดีอันนี้ผักสมผักเสียนจ้ะขนมจีนเฮา นะจ้ะ มา กินง่ายๆอืม ยังไงตั้งแต่เห็นนะพี่น้อง ต้องไปนั่งกินโต๊ะสูงมาจ้ะจะไปเห็นเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจัดสถานที่ก่อน มาเด้อจ้ะมา มากินตำส้มน้ำกันที่เนี่ย ได้ละ อ้าวเผ็ดดีพี่น้องเผ็ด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  ใส่มือเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขนมจีนเฮานะเห็นไหม ดูใส่ขาอะไรพี่น้องกินหยังกับแซ่บต่อตำส้ม ฮ้ายเผ็ดเผ็ด ขนาดซีมแล้วนี่ยังเผ็ด สมผักเขา อืม อันนี้ขมดีด้วยจ้ะ ทีนี้เราก็แล้วได้พี่น้องไม่ต้องกินข้าวอยู่ด้วยเนี่ย อืม อืม ขมกับเผ็ด ขมอำลำ เผ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ผักชีลาวบ้านเฮา มาเด้อผู้ใดมากินเผ็ดอ่ะ แหนมเฮ็ดเอง เผ็ดพี่น้อง เผ็ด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  เผ็ดกับขม คนมักขมเนาะ กินกับลาบดิบคือสิแซ่บ ขมขม ขมอีหลีเด้พี่น้องขมกว่าสะเดาอีก เพราะว่าเขาบ่ได้ต้มนะเขาลวกซื่อ เผ็ด แบบว่าบ่ทันได้กินข้าวบ่ทันได้กินหยังเลยจ้ะมากินตำส้มเลยนะจ้ะ ขนมจีนนี่ก็เป็นขนมจีนอันญี่ปุ่นเด้อจ้ะ เอามาต้มกิน เดี๋ยวสิให้เบิ่งซอง นี่จ้ะมันสิเป็นซองแบบเนี้ย มาต้มกินแซ่บคือกันนะจ้ะขนมจีนน่ะ ถ้าบ่กินของญี่ปุ่นก็กินของเกาหลีจ้าบ่กิน มันต้มง่ายมันกินง่าย แล้วก็เส้นน้อยดี เส้นน้อยหน่อย อ่อนๆ ทั้งกินมาทั้งกินสอง เผ็ดพี่น้องเผ็ด อืม แซ่บแซ่บ กินคนเดียวก็แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยส้มตำเนี่ยกินยามใดก็แซ่บยามนั้น น้ำมักเนาะบ่กินข้าวก็ได้ อืมพี่น้องเอ้ย ขมคักขมเนี่ย อันนี้ตอนลวกแล้วมันสิเหนียวนะจ๊ะผักอันเนี้ย แต่เขาคั่นส้มแล้วมันสิกรอบ บ่ฮู้คือกัน แต่ขมมันขมดีดี น้ำก็ออก เฮาบ่มีน้ำเขาอยู่ ไปช้อปปิ้งมาว่าหั่นคนหลายหลายแถวแบบสองแถวแถวยาวเหยียดเลย ไปซื้อน้ำพี่น้อง คนบ้านนี้เขาบ่กินน้ำก๊อก กินน้ำหลายหลายแต่ละคน กินเปี้ยงเปียงบ้านอื่นเขากินน้ำก๊อกได้บ้านนี้เขาบ่เปิดกินน้ำก๊อกเลยอะแม่งดอกกินคอลีนมันแห้งแก่บ้านน่ะ ทางอื่นเพิ่นกินอยู่ แต่อยู่ในหมู่บ้านนี่มันบ่ฮู้บ้านอื่นเป็นบ่แต่บ้านหลังนี้มันคอลีนมันแห้ง เลยได้ซื้อน้ำกิน บ่ได้ไปทางใดมื้อน่ะ ไปช้อปปิ้งแล้วก็บ่ได้ออกไปป่าเลยมื้อน่ะ ก็มาเฮ็ดตำส้มกิน แดดดีดีขย้อนคนมันหลายช้อปปิ้งนะ เขาบ่มีวัดไข้คือบ้านเฮาเด้อพี่น้อง บ่มีวัดไข้บ่มีหยังกินย่างเขาโลด ผ้าปิดจมูกก็บ่ปิด อ่อนซ้อน อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ลองไปลวกมากินนะจ้าเด้อขมดีผู้ใดมักขมน่ะ อืม มาเด้อมาเด้อผู้ใดบ่ได้กินข้าว บ่ายสองละ สิกินเบิดบ่ได้พี่น้องว่า กินบ่เบิดได้เนาะกินคนเดียว ผักซีอันลาวซื้อมาจากร้านแขก จะเฮ็ดหยังกินกินได้ก็ตำส้มแกงอ่อมก็บ่มัก เผ็ดอะพี่น้อง ใส่ส้อมก่อนเด้อพี่น้องส้อมทั้งมือเด้อ ผักเสี้ยนเขากำลังแซ่บ เท่าเฮ็ดหรอพี่น้องบ่มีหม่องแซ่เต็มอีหลีเต็มตู้เย็นอันเนี้ย อย่างน้อยก็จะได้เคลียร์ตู้เย็นอีก อีกเดือนสองเดือนก็ได้เคลียร์ตู้เย็นไว้ใส่เห็ดเขาเบยคิดฮอดเห็ดเด้อพี่น้อง สอนแต่เห็ดนี่แหละ สอนคักสอนอ่อนแน่ จากปีนี้สิออกบ่ออกบ่ฮู้เห็ดนะ จะหยุดงานมานี่สองเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีว่าสิลด ประเทศเนี่ยบ่มีว่าสิลด มีแต่เพิ่มกับตาย ถ้าสมมติว่าลดเนาะเขาก็จะว่าเขาเบิ่งออกว่าเอออีกเดือนสองเดือนคงสิซาอันนี้บ่ลดแม่พี่น้องเพิ่มตลอดเนี่ยมันสิเซายามใดบ่แม่นหกเดือนอีหลีบ่ มันสิอยู่แบบสี่หกเดือนอีหลีบ่มันมาเงิดแท้ จักมันสิงดได้มันสิลดได้จั่งใดแล้ว มันบ่มีการป้องกันเลยไหม บ่มีการประกาศให้ทุกคนใส่ผ้าปิดจมูกบ่มีประประกาศบ่มีอิหยังทั้งสิ้น เจลล้างมือก็บ่มี ประเทศที่เจริญแล้ว คุยนะคุยนะ ประเทศเจริญแล้วแต่บ่มีหยังเลย บ่เฮ็ดหยังเลย อยู่แต่ในบ้านก็เบื่อเนาะพี่น้องเนาะ หาแนวเฮ็ดไป ใครในคนมีการ์เด้น มีสวนผักอะ พอได้ไปเฮ็ด ทางในบ่มีอิหยัง อยู่ทั้งแฟลต กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน แต่ละมื้อแต่ละวันคิดหาแต่แนวกิน จักสิกินอิหยังวะ คิดไปคิดมาก็บ่รู้ว่าสิกินอิหยัง อืม เส้นเฮาพี่น้อง อ่อนดีดี เหนียว ต้มบ่โดนเด้อจ้าเส้นนี้ นี่เด้อจ้าไปหาซื้อมากินบ้างเด้อจ้า ของเกาไอ้อันนี้ของญี่ปุ่นจ้ะ ของเกายี่ห้อของเกาหลีก็แซ่บเด้อจ้ะแซ่บคือกัน แต่สีเหลืองกว่านี้ อันนี้มันขาว มันขาวดีจ้ะ พุงพี่น้อง นมก็บ่มีตังแปด เพราะมัน มันพุงกินแล้วก็นอน กินเร็วบ่ได้พี่น้องเผ็ด ต้องค่อยๆเล่นค่อยๆกินไป เดี๋ยวก็หมดนะใกล้หมดแล้วนะ ใกล้แล้วพี่น้อง แดนเฮ็ดเองก็แซ่บๆบ่ย่องเจ้าของ ได้ยินเสียงน้ำบ่พี่น้อง ตู้ปลา อีกตู้หนึ่งอยู่ไหนบ่ทันได้ล้าง เดี๋ยววางๆก่อนสิล้างอันตู้นี้มันตู้ใหญ่ ปลานี่นี่ก็ หลายเติบจ้ะ กินบาดใดก็ขมบาดนั่น ยาระบายได้จ้ะเนี่ยมันเป็นยาระบาย อืม เป็นยาระบายอ่อนๆ ต้องไปสร้างเรื่องสัตว์เรา ไปเก็บอันนี้มาแบบลวกไว้กินด้วยพี่น้องแซ่บ เอาละพี่น้อง เวลามันหลายแล้ว ที่ค่อยจะที่ค่อยๆเล่มไปดอก กินเร็วไปได้มันเผ็ดพี่น้องเอ้ย เอามาเด้อผู้ใดบ่ได้กินข้าว ยังเหลืออยู่พี่น้องยัง นี่ล่ะค่อยๆเล่มไปเหลือแต่พริก เอามานี่ แค่นี้ก็เด้อพี่น้องเด้อ มาตำส้มทูกิน บ่มีเวียก มาชวนกินตำส้มโอเคจ้าสวัสดีจ้าไป ดูแลตัวเองนะจ๊ะ